ให้พระแม่ชีทุกคน โยมด้วย กล่าว ตามพระก่อนนะ ก่อนจะปฏิบัติมันจะได้ เปิดทางได้คล่องขึ้น พนมมือและว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเลยณสถาน สักการะนี้ ต่อเบื้องพระพักตร์ ขององค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า คุณบิดามารดา องค์พระรัตนตรัย พระโพธิสัตว์ และทุกสิ่งทุกอย่าง ทั่วสามโลกจักรวาล ข้าพเจ้า ขอขมา ด้วยกายวาจาจิต สิ่งอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ละเมิด ทั้งตั้งใจ และไม่ได้ตั้งใจ ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยแห่งกรรมทั้งปวง ขอสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ จนบันดาล ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ละลายสิ้น สู่สภาวะจิต ที่บริสุทธิ์ ทุกประการเทอญ ก็ตอนนี้ก็ให้นั่ง ท่าพับเพียบไปก่อน พอมาเริ่มต้นวันแรก และก็ชั่วโมงแรก ปกติช่วงเช้าจะเป็นชั่วโมงครึ่ง แต่ขึ้นอยู่กับพระจะกำหนดให้ว่ามันถึงหรือไม่ถึงชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงช่วงบ่าย หรือบางช่วงที่พระไม่สอนก็จะให้ทำอยู่ในระบบของเวลานั้นๆตามตารางของคอร์สที่เราปฏิบัติ เพราะฉะนั้นขอให้พระแม่ชีพยายามทำการปฏิบัตินี้ ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามเวลาที่ตั้งไว้ เหมือน7วันก็เหมือนกับ กำหนดการสร้างฐานบารมีบุญบารมีตรงนี้ ที่จะได้เข้าไปสู่สภาวะการ ยกระดับจิตเพื่อข้ามพ้นในวิบากกรรม ต่อไปและก็ณอดีตด้วย ที่พระบอกว่าเราปฏิบัติธรรมเราจะต้อง มีความตั้งใจและก็ฝึกหัด อดีตผ่านพ้นจบไปก่อนอยู่ปัจจุบันณนาทีนี้เป็นนาทีที่ย่างก้าวสู่สภาวะการก่อกำเนิดรากฐาน ของ บุญบารมีที่เรากำลังก่อขึ้นมาณ เวลานี้ ก็คือนาทีแต่ละนาที เป็นนาทีแห่งบารมีที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้น เมื่อเรามีความศรัทธาในจิตในพุทธะในพระธรรม ในปกติ ทำไมพระต้องกล่าวว่าปกติก็คือธรรมชาติ จิตเราเข้าสู่ธรรมชาติ คือปกติแต่มนุษย์เราจะผิดปกติเพราะมีทุกข์กับปัญหาเรื่องราวอัตตาสัญญามากมายก่ายกองจาก วิบากกรรมในอดีต หมุนเวียนมาเป็น อนาคตสู่ปัจจุบันนั่นเอง เราเลยต้องสร้างปัจจุบันนี้ให้ดี พุ่งไปข้างหน้า ตลอดด้วยคำว่าแนวทาง ของการเดินด้วยมัชฌิมาความเป็นกลางที่ดู ทุกข์หรือสุขนั้นให้สู่สภาวะปกติ ปกติก็คือไม่ปั่นป่วนไม่แปรปรวน ไม่วุ่นวายไม่สับสน พยายามตั้งสติดูภายใน เราพร้อมด้วยกายที่นิ่งเราก็พยายามว่าเราจะพยายามฝึกนิ่งนะพอหลับตาปุ๊บพยายามสัญญาตัวเองว่าเราจะไม่เคลื่อนไหวจะไม่กระดุกกระดิก จะไม่ รับรู้อะไรข้างนอก สิ่งภายนอกวุ่นวายนั้นให้หมด อยู่ด้วยจิต ถึงจะมีสิ่งวอกแวก วกแวกเวียนไปเวียนมา เราก็พยายามไม่เกี่ยวข้อง อารมณ์เป็นเรื่องตลกที่จะ ชวนให้เราคิดอะไร ทำให้วุ่นวายไปหมดเราเลยต้องมาตั้งสติ ระลึกถึงธรรมของพุทธองค์ อยู่ภายในจิตเรา สู่คำว่าสรณะแห่งธรรมชาติ พยายามสร้างศรัทธาขึ้นมา นาทีต่อนาทีและนาทีต่อๆไปจนถึงนาทีแต่ละช่วงของการบำเพ็ญนั่นเอง และก็นาทีสิ้นสุดของการนั่ง แต่ละครั้ง อยากจะเจอธรรมเจอพระ หาได้ ก็สร้างความเป็นปกติเข้าไว้ แห่งกายและก็จิต ถึงจะมีอะไรพัดผ่านในจิต หรือเวทนาอาการทั้งหลายเราก็นิ่งไว้ อยู่เฉยๆหลับให้สนิท เราสัญญาตัวเองว่าเราจะลืมตาขึ้นมาก็คือนาทีสุดท้ายของการถอนจากสมาธิ นาทีที่เริ่มหลับตาปุ๊บเราก็พยายามสัญญาว่าเราจะไม่ข้องแวะสิ่งภายนอกทั้งสิ้น ตลอดจนถึงอารมณ์ที่คิดอยู่ภายในเราก็พยายามตัดด้วยองค์ภาวนาบางครั้งก็จับเสียงพระไปก็ได้ สลับกับพุทโธเมื่อเราพระหยุดพูดเราก็พุทโธต่อก็ได้ ตามถนัด เพราะเสียงที่พระสอนจะเป็นเหมือนบันไดที่พาให้เรา ท่องเข้าไปส่วนลึกภายใน เราก็เลยต่อสัญญาต่อไปอีก เปิดสัญญาธรรม สัปปติ โรตยันอัญจรันติโตโรโมหสปารติ อัญจเวหรยเทเวเทสนังปติอามิอจตันตุโมโรหัสปรนังติ สันตโลหโปโวยันตมังทิตังคลายสเรเทธปจิตโรสปรนังตังคลเตโตหัตวังทีธรรมังวิงคลเยติธรรมจักวัตโลหจตังคลเยเทตังติสปโลหัสตันสิ สุขลติสุขโวโลมานาวันติพังทุทังติปังกโลโยหัตวังหิเวหรยสมนันติสรันโตโลโหวันตาอเมนตังกลเยเทระบันติตโรหปริสติอัตรัญญติธรรมนเยโสหรวังติสัพปติยันโตตินังคลันติมันคลันติ อันโตโลกาลันติธรรมกโลตังเยโลกุตลังกันติปราสขันติโรเจตังเวนิพานังจิตโลโปจตวาสปติยันเตโลสันคาลันโต เดินสติเข้าไปเรื่อยๆ เดินเข้าไปเรื่อยๆเดินจิต นิมิตแห่งธรรมก็จะเหมือนคลื่นสัญญาณที่ส่องแสงสว่าง ประทะกายของเรา ซึมซาบเข้าสู่สภาวะ ธาตุทั้งสี่ทะลุปลุกโปร่งเมื่อเราทำจิต วางออกไป แสงแห่งธรรมก็จะส่องให้เราพบเห็นได้สภาวะที่จิตเราเริ่มนิ่งว่าง บางครั้งเรานั่งสมาธิอาจจะเห็นนิมิตที่มีแสงส่องมาเป็นลำแสง สว่างปะทะเรืองกาย เราจะเริ่มเห็นรูปลักษณะเราและก็เงาดำๆที่ปรากฏ ให้รู้อยู่ภายในว่านี่คืออัตตาที่เรายึดติด มันเป็นอารมณ์กลุ่มก้อน เป็นก้อนเนื้อ เป็นโมเลกุล เป็นธาตุทั้งหลายที่จิตเราติดอยู่ในคำว่าชมพูทวีป จิตเราเหมือนดอกบัวเป็นประภักษร รอคอยแสงสว่างจากดวงตะวัน บัวนี้ต้องพ้นจากน้ำขึ้นก่อน ก็คือพ้นจากการเกิด ถึงจะเบ่งบานได้ เพราะฉะนั้นจิตจะเบ่งบานได้ต้องพ้นจากน้ำที่หล่อเลี้ยง ก็คือสิ่งยึดติดในตัวตนที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้น ในอารมณ์ความรู้สึก ทุกชนิด ในธาตุทั้งสี่ ขันธ์ทั้งห้า วิญญาณทั้งหก นี่คือตัวหล่อเลี้ยง บัวนี้ที่บางยังไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เรากำลังตั้งสติ ระลึกถึงพระพุทธองค์ พุทธะคือความว่าง เมื่อว่างก็ไม่มีอะไรบังมันก็สว่าง ไม่มีการปกปิดปกคลุมทั้งปวงมันก็จะเริ่มเบ่งบาน มองเห็นทะลุปลุกโปร่งเหมือนแก้วยิ่งกว่าใส โปร่งโล่งเบาสบายนั่นคือ ภาวะของคนที่กำลังละวางอยู่ อึดอัดแน่นมืดตื้อมึนสับสนวุ่นวายนั่นคือภาวะของการยึดติด อย่างหนัก เพราะฉะนั้นจงทำจิตของเราเข้าสู่ธรรมชาติ สถานธรรมเป็นสถานที่ที่ประกาศถึงภูมิแห่งความเป็นจริงแห่งสัจจะที่บอกให้รู้ว่า ทุกอย่างในโลกนี้ทุกอย่างที่เห็นอยู่นี้ ทั้งรอบตัวและก็ มองก็ไปสู่เรือนร่างของตน นั่นคือดินแดนแห่ง อัตตาตัวตน แห่งคำว่าสิริมหามายาความเป็นโลก แห่งความเป็นสิริความงดงาม ทั้งความดีงาม ด้านกุศล และก็ความชั่วร้าย ในด้านอกุศลทั้งปวง ที่เขาบอกว่าระหว่างเทพกับมารเทพมีความงดงามในความดี ในทิพยสมบัติ ได้มาในความชั่วร้ายความมืดมนน่าเกลียดน่ากลัว ทั้งสองสถานนี้เป็นสภาวะที่ หมุนเวียนอยู่ในวงล้อของธรรมจักร พุทโธเลยท่านเข้าสู่สภาวะของความเป็นกลาง ระหว่างเทพกับมาร และมนุษย์ ก็คือจิต ที่พยายามวางความยึดติด มันทำแห่งคำว่าโลกุตตรธรรม เป็นธรรมที่วางอัตตาตัวตน ระหว่างดีกับชั่ว คือไม่ติดดีไม่หลงดีแต่รู้ว่าดีทำดี ไม่เคลิ้มกับความชั่วหรือสิ่งครอบงำ ตลอดถึงการ เชื่อมโยงในภาวะของอารมณ์ที่โคจรเข้ามาในจิต เป็นพันธุกรรมทั้งหลายที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นรากฐานของความเป็นตัวตนทั้งหลาย หรือกรรมพันธุ์ที่ทำให้คนเราเกิดมาในตระกูลนั้นตระกูลนี้ จึงมีภาวะจิตที่แตกต่างกันออกไปตามพฤติกรรมและความนึกคิดตลอดจนถึง กระแส เลือด ที่เขาบอกกระแสเลือดลม มีผลต่อความรู้สึกด้านอารมณ์และจิตใจของการเป็นบุคคลในตระกูลที่การคล้องกันมาในตระกูลนั้นๆ พระเลยบอกว่าพอเราหลับตาตั้งสติหลับตาให้สนิท ดูภายในที่มันกำลังวกเวกวกวนอยู่วุ่นวายไปหมด นี่คือเรื่องราวของการยึดติด ที่ทำท่านสอนให้เรารู้จัก ดูแล้วก็ผ่านไปผ่านไปบางครั้งเมื่อเวทนาเกิดขึ้นเราต้องใช้ตัวเจริญแผ่เมตตาเข้ามาสับระหว่าง คือการตั้งสติ ตั้งสติก็ไว้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นแปรปรวนเราก็พยายามทนไว้ก่อนไงเพราะตัวทนเป็นตัวที่ดีที่สุดของการปฏิบัติธรรมอย่างดีเยี่ยม อันดับหนึ่งเลยคืออดทนก่อน ทำได้หรือทำไม่ได้ก็ต้องทนไว้ก่อน ฝืนไว้ก่อนเนี่ยเขาเรียกการทวนกระแส เพราะกรรมมันเชี่ยวกราดไงเหมือนน้ำที่เชี่ยวแรงมาเลยเรามาปะทะเราเนี่ย ปะทะกายปะทะจิตเราเราก็เลยพยายามฝืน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 เห็นไหม พอเรานั่งสมาธิไปสัก ระยะหนึ่งเอาง่วงนอนก็จะพัดผ่านเข้ามาอีกแล้วสับประโหก ง่วงนอน แต่ถ้าเราลองไม่นั่งสมาธิดูนะ เรานั่งพูดกันเรานั่งปกติเนี่ย เราก็ยังไม่ง่วงหรอก ยังไม่หลับไม่ง่วงไม่อะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ เพราะอะไรก็ตามที่ไหลไปตามกระแสโลก มันก็จะเริ่มปั่นป่วนวุ่นวายวกวนไปเต็มไปหมด ก็เรียก ไหลตามโลกคือไหลลงไปที่ต่ำ ไหล แรงมากเลยคือน้ำเชี่ยวเราไปตามน้ำก็จะเชี่ยวลงแรงแต่พอทวนกระแสน้ำเนี่ยมันจะต้านสูง ก็ต้องมีการว่าตัวฝืน ยิ่งทนยิ่งฝืนจิตยิ่งฝืน ยิ่งมีกำลัง ยิ่งไหลตามจิตยิ่งอ่อนแอ ไปตามสภาวะของกรรมที่ดึงลังไว้ ให้ไหลไปตามวิบาก เหล่านั้น เราเลยต้องมา ซักฟอกลมปราณของเราเนี่ยเป็นระยะระยะซักฟอกให้ลมปราณเราบริสุทธิ์ขึ้นมาเรื่อยๆอารมณ์ความนึกคิดจะปรุงแต่งอยู่ภายใน เราก็พยายามตั้งสติดูภายในสร้างความเป็นอิสรภาพของตัวเองขึ้นมา ที่บอกว่ามีปีกมีหางก็มีสติปัญญาที่จะบินพ้นลงไปจากในคำว่าโลกใบกลมอันนี้ คือความเป็นตัวตน จากการที่ดุลน้ำหนักของกรรมที่ดึงเราไว้ทำให้เราลอยตัวขึ้นไม่ได้การยึดติดต่างๆมากมาย ในทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดจนถึงความเป็นอยู่อาศัย และกับบุคคลข้างเคียงและก็อารมณ์ในจิตของตัวเอง มันเป็นภาวะของน้ำหนักทั้งสิ้น ที่โลก วางไว้ ความเป็นตัวตนในกลไกกับดัก ของผู้ที่ต้องปฏิบัติธรรมแล้วพยายามที่จะยกระดับจิตตัวเองให้พ้นเข้าไปพ้นเข้าไปพ้นเข้าไปขึ้นเข้าไป เราต้องฝืนไง เนี่ยที่บอกว่ามาแยกจิตแยกอารมณ์แยกกายออกเป็นส่วนๆโดยที่การไม่รวบรวมความรู้สึกทั้งหมดให้มาแตกพ่านออกมา เราเลยต้องตั้งสติ ดูเฉยๆนิ่งๆอยู่ภายใน